สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
อ่ะพูดต่อดิ
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แบบช่องเดินป่าหน้าเป๊ะและช่องพี่แฝดพาไปเลยพี่แฝดวีสองนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราไปไหนกัน
ผมกำลังจะไปที่ร้านเฟรนช์ฟรายเพราะว่าเราสองคนทำงานกันหนัก
<laughs>
ต้องบอกเลยว่า
ทำงานหนักเหรอ
ทำงานหนักอย่างที่นี้ไม่ว่าเราจะหนักจนเกินไป แต่ว่ามันใช้เรื่องของความแบบว่าความรวดเร็วทำเวลานะ เรื่องของกล้วยม้วนด้วย เข้าป่าด้วยทุกคนนะอีกหลายหลายอย่างที่เราช่วยกันทำและขายของในแอป TikTok อีก คือเราไป relax บ้างนะ ถือว่าทำคลิปไปด้วยนะครับ นี่ขนาดเรา relax นะ
relax ยังต้องถ่ายคลิป <laughs>
เรายัง ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รู้ว่าพวกเราทำอะไรกันบ้าง
ใช่ เพราะว่า
ซึ่ง คลิปนี้จะลงไปช่องไหน
เรา ยังไม่แน่ใจแต่ว่าทุกคนจะบอกว่า
อืม
คืออ๋อมไม่ค่อยได้มีคลิปลงแบบไม่ค่อยได้เข้าป่าเนาะมัวแต่แพ็คของอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวงั้น relax ก็ถ่ายได้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเผื่อพี่ เอฟ ซี คนไหนแบบเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินป่า
ใช่
วันนี้เราก็มา relax จะพา เอฟ ซี เนี่ย ไปร้านค้าดีกว่า
ไปทานเฟรนช์ฟรายกัน
ไปกินเฟรนช์ฟรายกันเนาะ
ก็ถือว่าให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะมัน
เออใช่ระหว่างทางด้วยนะ <coughs> ตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วเนี่ย
ไม่รู้ฝนตกหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่แฝดจะพาขับวิบากไปนะหนึ่งวันนะ
พักผ่อน นะเพิ่งจะเพิ่งจะอันนี้อีกเพิ่งจะแพ็คของเสร็จ
ใช่แล้วเพิ่งแพ็คของเสร็จเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วทุกคน
ก็ออกมาจาก อืม
ก็เดี๋ยวอ่าบ่ายสามเราก็จะไปหาอะไรกินกันละ
จะมีไลฟ์ต่อคืนนี้ครับ
คืนเย็นนี้เราต้องมีไลฟ์ใช่
รับออเดอร์กล้วยม้วนต่อครับคืนนี้ใครสนใจติดต่อได้เลยนะ
โอเค ไปเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางไปกันเลย
ป้าย
นี่นี่ก็จะเป็นชุมชนเล็กๆ ของบ้านพี่แฝดไม่เล็กนะ ชุมชนใหญ่อยู่นะ คนเยอะ
ก็ ก็บ้านผมอยู่แถว อ่า ต้องบอกว่า
อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะ
อ่า แล้วก็จะอยู่ห่างตัวอำเภอไกลอยู่นะ อยู่บนดอยง่ายๆอ่ะ <laughs> นี่ไปแล้วไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า
ก็จะมีเด็กๆเสาร์อาทิตย์เนาะ
แอะ แอะแอะแอะ
นี่อยู่ติดกับโรงเรียนอนามัย
นี่ทำไมฝั่งนี้ทำไม
ใช่นี่นะนู่นภูเขาฝั่งนู้นสวยงามไหมทุกคน
สวยมาก
ฝนตกนะหลังเขานู่นเนี่ยเขาที่พวกเราไปเดินป่านู่นเลยไกลมากอุ้ยมีขับ
มีทีวีด้วย
เอ ที วีด้วยแถวนี้ อันนี้เขา
อ๋อของ
อ๋อเป็นของ
ที่ของแคมป์
ช่วงเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะรถก็จะเยอะนะนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนี่ปากซอยหมู่บ้านนะ ว้าวอากาศดีมาก
ฟาร์มฟาร์มตัวอย่าง
มีฟาร์มตัวอย่าง มีฟาร์มตัวอย่างด้วย ของสมเด็จอะไรนะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะทุกคน
ใช่
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ก็จะมีงานให้พวกคนคนมีอายุเนี่ยได้ทำกัน
ใช่
รายได้ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะงานเบาๆเฮ้ยฝนตกก่อนนะอ๋อ
ไม่รู้สิ
ฟ้ามืดขึ้นมาแล้วอ่ะ เป็นอะไรวะ
รถแมคโคร
เฮ้ยรถเกตรถเกต
อ๋อ รถเกต ไปไหนเนี่ย
นี่พันหนึ่งเหรอ รถก้อนรถก้อน ถึงแล้ว
นี่ถึงแล้วที่เราจะกินกันใช่ไหม
ใช่
ร้านที่เราจะกินกันเนี่ยเรารีวิวร้านให้พี่เขาด้วยเนาะ
ใช่มีมาแล้ว
นี่ร้านสถานีหุ่นหมีนะคะทุกคน
ใช่
ปึ้ง
ตึงถึงแล้วนะ นี่คือร้านสถานีคนนี้ นะ แห่งเดียวใน
<laughs> ขออนุญาตมาถ่ายนะคะ
บ้านบอวี มีอะไรดี เป็นฝ่ายที่หนึ่งอันดับแรกร้านอะไร
เอาเป็นไฟ ไม่ปรุงเอาราดชีสอย่างเดียว
ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำปั่นค่อยว่ากันอีกที มา
โอเค
ไปดู
ไปดูไหมว่ามีอะไรบ้าง
มีเยอะมากมีทั้งอาหารตามสั่ง ลูกชิ้นทอดเป็นฝ่ายก็มี <coughs> เนี่ยใครสนใจนะ เอฟซีท่านไหนที่มาเที่ยว
เผื่อเอฟซีมาเที่ยวสวนผึ้งนะแวะร้านนี้
อยู่ข้างทางแวะได้เลยครับผม
นี่เมนู นะทุกคนมีข้าวด้วย เล็กมียำนะกินยำเปล่า
ยังไม่หิวเลย อ้อมหิวเหรอ
ไม่ก็ถามกินลูกชิ้นไหมล่ะ
อืม
มีเป็นไฟ
แม่อยากมาม่าไหม
มียำได้
ยำรวมมิตรไหม
เอายำกินไหมนั่งกินยำก่อนเอายำรวมมิตรเนาะ
อ่า ครับ เอายำรวมมิตรที่ครับพี่แอน
เอา เอาเส้นอะไรเส้นมาม่าไหมยำรวมมิตร
เอาไส้มาม่าครับ นะ
อ้าว
ดูเจ้าของร้าน <laughs> นั่งไม่ช่วยไม่ช่วยแม่ขายของอ่ะ
เอา <laughs>
ไปเดี๋ยวนั่งดีกว่าอ๋อ
ฮะ
นั่งรอแม่ค้าเงินก่อน
ได้ เอาอะไรอีกไหม
มีหมูกระทะนะนี่
มีเส้นหมูกระทะด้วยเหรอ
แคมปิ้งรีสอร์ทเนี่ยจะสั่งกันไปเพราะว่าจะมีเป็นส่งเป็นเซตเลย
เออใช่ แถวนี้ใกล้แคมปิ้งเนาะ
<coughs> ใช่ มีทุกอย่างที่นี่มีทุกอย่างเลยนะครับ
จะส่งให้ฟรี
อืม ใช่
เพราะที่เนี้ยใกล้รีสอร์ทก็จะสั่งได้เยอะ
บริเวณใกล้เคียงนะส่งบริเวณใกล้เคียง
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราสั่งน้ำด้วยเนาะ
มา ใช่ นั่งไหน
อืมสถานีหุ่นหมีนั่งไหนก็ได้
นั่งไหนเอามา
อ่ะนั่งนั่งนู่นไหมล่ะ
ตั้งกล้องเข้ามา อืม
จะได้เห็นวิว รถผ่านไปผ่านมาสวย
สว่างไหม
ๆสว่างนะ
คือมือมือถือเอา อย่างน้อยการที่เรารีแลกซ์ก็ไม่เสียเปล่านะ
ใช่เราจะได้ถ่ายคลิปด้วยเนาะ
ใช่ อากาศดีนะวันนี้ไม่ร้อน
รถก็จะเยอะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์
ใช่แล้ว
อาทิตย์เนาะ อะไรนะ เส้นมาม่าจ้ะ
เราทำงานเนี่ยเราอยู่กับอ่าเนี่ยอะไร งานที่เราทำเนี่ย
จะบอกว่าที่เราออกมากินนะทุกคน ที่เราออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบว่าเออมาโชว์หรือมาอวดพี่ เอฟ ซี นะเราแค่อยากให้ทุกคนเห็นในมุม relax ของเราเนาะว่า
อืม
หนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างเนาะ
ใช่
อาจจะไม่ได้มากินบ่อยๆเนาะนานๆทีเนี่ยทุกคน relax ยามว่างเงี้ยก็ชวนกันมาบางทีเราก็ไปนั่งกันที่อะไรนะ ริมธารเนาะ
ใช่
ในฟาร์มตัวอย่างเขาจะมีห้วยเนาะลำธารอยู่
ใช่
เราบางทีเราก็ซื้อลูกชิ้นทอดไปกินกันยี่สิบบาทสามสิบบาทเนาะ ก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะต่อวันก็กินน้ำหนึ่งแก้ว แต่ว่าข้าวเนี่ยตอนเที่ยงมากลับมาจากป่าบางทีออมก็จะเป็นคนทำกับข้าวบางทีก็
อืม
เราก็จะมากินที่ร้านวันไหนแบบเหนื่อยเพลียมากๆสมมุติว่าออกมาตอนเที่ยงนะแต่ถ้าถ้าออกมาตอนเย็นเลยเราก็อาจจะห่อข้าวไปกินเที่ยงที่ในป่าเลย
อืม
ทำอะไร
รอแต่ตัดวิดีโอ เรามารอยำกันใช่ปะยำมาม่ารวมมิตร
เราสั่งยำรวมมิตรแล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็เหลือน้ำยังไม่ได้สั่ง
เป็นไฟ อือฮึ เนี่ย ชากาแฟ ติดริมถนนนะอากาศวิวดีนะทำเลดีมากที่นี่
เป็นร้านเหมาะกับการนั่งชิลๆนะ
เหงาจัด อันตรายนะเฉย รถเยอะมากทุกคน รถมาเรื่อยๆเลยเพราะว่าที่นี่แคมปิ้งเยอะนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะโดยเฉพาะแคมปิ้งห้องพักรีสอร์ทเยอะมากๆนะครับ
อันนี้คือเส้นทางที่จะไปทางแม่ระเม
ใช่ใช่ไม่มีมีเส้นเดียว
ไม่มีเส้นอื่นที่จะไป
เส้นนี้เส้นเดียว
ธุรกรรมได้เลยใช่ไหม
ไม่มีเส้นนี้เส้นเดียว
แล้วธุรกรรมนี่ทะลุไปไหน
สุดแล้วไปที่พม่า
เฮ้ย ไปพม่า
ใช่
ก็เส้นนี้เป็นเส้นเส้นหลักถนนเส้นหลักเลยก็ว่าได้เป็นถนนแค่สองเลนเนาะ เป็นถนนแค่สองเลนแคบๆเลยไม่ได้
เวลาผมนั่งแล้วเห็นรถสวยๆผมก็ชอบมองนะเพราะว่า อยากมีรถเป็นส่วนตัว
ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นรถรถเราสองคนอะแบบรถเก๋งเงี้ย
ไปดูเลยไป
นะ
<laughs> ไปดูไว้เลยไป ทำไมน้องคนนี้น่าคุ้นๆจัง
คุ้นเหรอ
น้องคนหลัง คนสุดท้ายแฟนปะ
ไม่ใช่ ด้วยด้วยครับ กินนี่นะครับผม
ทำงานก่อนปะ
ใช่
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปเรียนช่วยแม่ทำงาน
ขยัน เหมือนยำจะมา เดี๋ยวเราจะเอากล้องมาลอง ยำกำลังจะมาทุกคน ยำกำลังจะมา จะมาดูว่า ยำบ้านๆจะน่ากินแค่ไหนนะออมเนาะ
ไอ้สบตากับสาวด้วยเนาะเมื่อกี้
คนแก่ดิ
<laughs> เห็นนะเมื่อกี้สาวนั่งหน้ารถอะแฟดเลย
อืม เห็นเหรอตาไวจังเลย
เออไม่ได้หึง
เห็นเหรอ ฮะ
ไม่
จริงป่ะ
หลงตัวเอง
ไม่ใช่ช่องผมทำไงก็ได้ มาแล้ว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 ยำมาแล้วออม มาแล้วครับผมพ่อครัวตัวน้อยมาแล้วตัวนี้ครับผมตัวนี้ครับ มาแล้วโอ้โห เฮ้ยถ้วยแบบถ้วยแบบอันนี้มากเลยดูวินเทจมากเลยอะถ้วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มาขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ขา <laughs> แกล้งน้องทุกคนแกล้งน้องนะ เฮ้ยน่ากินมาก
แฟนมา
ว้าวพร้อมยัง
เอาแล้วน่ากิน
ไม่บอกพี่อะพร้อมยังตัวเองพร้อมยัง
ไหนบอกว่าไม่หิวไง
ไม่หิวแต่ว่ากินเป็นเพื่อน ว้าว
พี่แฝดดู จานแบบว่า คลาสสิกมาก
คลาสสิกวินเทจเอ่
ใช
อยุคนี้มันต้องยุควินเทจใช่ป่ะไหนชิมนี้อร่อยไหม
ให้ป้อนก่อนคนแรก
นะออมชิมก่อนออมชิมก่อน
อืมพอดีเลยไม่เปรี้ยวเกิน
ใช่ไหม
อืม
มาตามด้วยเฟรนช์ฟรายนะครับนี่ร้อนๆเลยทุกคนโอ้ย
ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับครับ
สั่งน้ำยังสั่งน้ำยัง
เอาน้ำเลย เอาน้ำอะไรครับ
แล้วแต่พี่เลย
<coughs> เอา นมสดคาราเมลปั่นครับ หนึ่งแก้ว อุ้ย ใครเป็นไรไม่รู้นะรู้สึกเวลาได้ยินเสียงรถพี่นี้ใจใจคอไม่ดีนะเป็นห่วงคนที่เกิดเหตุ ขอให้เป็นอะไรก็พอเนาะ
อืม
<coughs> มาเรานั่งกิน เฟรนช์ฟรายแล้วก็ยำกันครับผมทุกคน ตอนนี้ผมก็สั่งเป็นนมสดคาราเมลปั่นทุกคน
อร่อย
นั่งกินยาวๆไปเลย
แล้วป้อน ใจเย็นดิ
อร่อย บ้านเรา ส่งของกลับบ้านก่อน
ไม่ไม่เขามีแบบ เป็นแพ็คอะ ใช่ถูกเลยค่ะ
อืม รถเยอะมาก กินกุ้งไหม โอ้พี่ เขาบอกว่ากินมะเขือ กินมะเขือเทศเยอะจะผิวขาวใช่ไหม ทุกคนครับตอนนี้นมสดคาราเมลจะมาแล้วนะครับ
เราสั่งไปแก้วเดียวเพราะว่าอ๋อมกินไม่เยอะนะอ๋อมกินนิดเดียวนะ
อืมประมาณจะเสียของ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
อ๋อ
นี่คือราคาแค่สามสิบกว่าบาทสามสิบห้าสี่สิบเองนะ ถูกมาก นะครับเราไม่ได้ว่าได้ค่าสปอนเซอร์หรือว่าค่ารีวิวนะแต่เราตั้งใจจะมาถ่ายแล้วก็
เราสู้ไว้เฉย
ให้คนได้เห็นว่า
ขอบคุณค่ะ
ร้านแถวบ้านเราเนี่ยไม่ให้ร้านแบบ อยู่ตามบนเขาตามชายแดนเราจะไม่มี ของกินโลความลำบากอะไรมันก็ยังมีนะครับผมนี่
อืม
ร้านค้าแบบนี้เลยนะครับ
เผื่อเอฟ ซี มาเที่ยวแถวนี้เนาะจะได้แวะด้วย
ใช่บางคนกลัวความลำบาก
อืม
บางคนกลัวว่า จะ
มาหาพวกเราแล้วแบบจะไม่มี
ไม่มีอะไรกินแล้ว
อืม
ขึ้นป่าขึ้นดอยไม่ใช่ครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีร้านค้าอาหารตามสั่งก็มีนะครับ
เพราะเป็นชุมชนที่พัฒนามากๆเลยนะ
อืม
ตรงนั้นก็มีเฟรนช์ฟรายกินอยู่นะทุกคนมีน้ำปั่นนะ
อืม คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะสำหรับพี่พี เอฟ ซี ที่คิดว่าเรา อ่า เป็นไงบ้างอยู่เป็นไงสภาพความเป็นอยู่ของผมเป็นไงนี่เลย ดูคลิปตรงนี้เลย ดูจากคลิปน้องออมได้เลยครับผมนะอืม
อะไรนะ
อือหือ เขาบอกว่ากินมะเขือเทศจะขาดผมก็กินไม่หยุดเลย แม่ค้าเอาอีกสิบลูก ก็คือแบบรสชาติแบบไม่ใช่ว่าจะไม่ไม่ไม่ดีนะดีมากเนาะ
อืม
รสชาติดีมากอร่อยมาก
มันจะติดปะ อ่ะ
นี่ครับแล้วเหรอ เอาไหม
อืมแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเย็น
อืม เราไม่รีแลกเรามารีแลก ท้องมันโล่งมากทุกคนนะทำงานแล้วถ้าหิวแล้วมันรู้สึกว่าคิดอะไรไม่ออกนะ กินกุ้งเลยที่ไม่กิน
อืมเมื่อกี้เราไปส่งอันนี้ให้
น้องเสือ
ไปส่งกล้วยให้ อ่า จินดาในรุ่นใครอะรุ่นอ๋อมไหมอายุเท่าไหร่
ใช่ใช่
อืมอายุเท่ากันใช่ไหม
อืม กินน้ำกับพี่
อ๋อเหรอ
อืมรุ่นพี่พี่ด้วยซ้ำ
อ๋อรุ่นพี่อืม
รุ่นพี่พี่อีก อืม
รถตำรวจเหรอ
อืมตามรถพยาบาลมาเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรที่ไหนเนาะ
อืม เออมือพยาบาลเขาเรียบรีบรีบเร่งรีบนะเพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วไม่ชินทาง <coughs> ไม่ชินทางอันเนี้ยมันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
เพราะทางโค้งเยอะ
ถ้าเข้ามาแล้วต้องกรุณาขับกันช้าๆนะครับนักท่องเที่ยวเพราะว่า ประมาทเมื่อไหร่นะคุณจะเป็น เหยื่อรายต่อไปทันทีเพราะว่าทางโค้งเยอะทางแคบ ไม่เหมือนทางในเมืองนะครับ ทั้งแคบทั้งโค้งที่สำคัญนะเป็นเหวก็มีทุกคนนะตกไปคือหาไม่เจอนะครับ อือหือ หอมมาก หอมอร่อยมากหอมทำไม อร่อยมาก
ต้องขออนุญาตกินด้วยกันนะ
Very good มาก
ขออนุญาตดูดหลอดเดียวกันนะคะทุกคน
<laughs> แค่นั้นเลยเหรอ
ขออนุญาต เอฟ ซี ก่อน
ต้องห่อด้วยเหรอ
อืม มีความมีมารยาทไง
อืม
ว่าแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ย
ซีเรียสเหรอ
อืม จะฟีกเรื่องแบบ
ความสะอาด หรือว่าอะไร
หลายๆอย่าง หรือดราม่าเราไม่ค่อยอยากให้ใครมาดราม่าชีวิตเราสักเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างว่าเลยเนาะ เราทำงาน เป็น อินฟลูเอนเซอร์
เป็นฟูอืม
เราเป็นคนบุคคลสาธารณะ ไม่แปลกที่จะมีคน มาพูดถึงเราหรือว่าประณามเราใน ในเรื่องนี้ เราต้องทำใจเนาะ เราเป็นคนบุคคลสาธารณะเนาะ
อืม
ทำไมไม่นอนอีกแนวหนึ่งอ่ะ อ๋อ มัดไม่ได้
ไม่มีแรกไม่มีแรกเท้า
อืม
มันกระบอก
ชอบมองนักท่องเที่ยวนะ
อืม
<laughs> ขับรถไปมา สายทัวริงเยอะมาก
แล้วจอดทำไมอ่ะ
จะซื้อไส้กรอก
หึ
จะซื้อไส้กรอก
ใช่เหรอ ข้ามมาทางนี้ก็ได้มั้ง <laughs> รถมาเรื่อยๆออกเห็นไหม ทุกคนครับรถเข้ามาเรื่อยๆนะเข้ามาเข้ามารถไม่ค่อยออกอาจจะเข้าอย่างเดียวแล้วก็จะออกก็ตอนพรุ่งนี้
อืม
วันอาทิตย์ตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยเริ่มออกแล้ว
อืม
อ๋อรอพวกกันหรือเปล่า เราก็ปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับผม